แบบวันนี้โคตรเหมาะกับ skin พี่ตา
<laughs>
เดินเข้ามากินเขาก็ไม่ได้ มันทำชอบใจและกลิ้งไปกลิ้งมา
ไอยากระป๋องอ่ะมันเพิ่มเลือดได้นะอันนี้มันเป็นเกมแนวสุ่มอ่ะจะมีกระบอกกระสุนจริงกับกระสุนปลอมใครโดนกระสุนจริงเลือดลดมีทุกคนมีเลือดอยู่ห้าฟังเลือกที่จะยิงตัวเองหรือจะยิงใครก็ได้ถ้าคิดว่าเป็นกระสุนจริงอะนะยิงตัวเองก็ได้นะโอ้เออเอามายิงตัวเองได้ไอ้เหี้ย
อืมแล้วแต่มึงจะเลือกนะ
โอเควันรอด
เฮ้ย
ถ้ารอดได้ยิงต่อเรื่อย
อืมใช่
ๆไอ้ที่มัดกุญแจมืออ่ะมึงสมมติว่ามึงอยากจะยิงตองใช่ไหมมึงก็เอากุญแจอะสวมให้ตองแล้วมึงก็ยิงตองถ้าสมมติว่าตองโดนกระสุนตองก็จะโดนอีกรอบหนึ่ง พ่อมึงอะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ว่างสองอะมึงถือปืนเล่นคนเดียวไปเลย <laughs> ก็ดูดีมันยังไม่มีใครโดนกระสุนเลยฟางยิงแต่กระสุนปลอมทิ้งอะ
เกมกาก
ไม่โดนหรอก
กูว่าโดนกูว่าแล้ว แต่นักกีบกากมึง
เกมกาก
ตาตองอะ
ไม่โดนหรอกเนี่ย
กูโดนทุกนัดเลย
เยี่ยมกากพี่อ่ะ
เกมกาก
เนี่ยมันก็จะแจกอาวุธไอที่เป็นเลื่อยไอเนี่ยมันสามารถเลื่อยกระบอกปืนให้มันเป็นแบบแล้วเพิ่มกระสุนคูณสองไปอะ
อืม
ผมจะดีดกระสุนให้
ดีดออกเหรอ
ดีดของปลอมออกให้
โอ้โห
เหลือแต่ของจริง โอ้โหเอาการันตีด้วย
ชัดขนาดนี้
อุ้ยแดงออก
โอ้โห
โอ้โหมึงไม่กลัวเขาโอ้โห
คอ กะไม่ได้เล่าหน้าเลย <laughs> เฮ้ยเอาไม่เห็นก่อนเลยเหรอวะเหลือเชื่ออ๋อโดนกูเฉย <laughs>
นี่ยิงกูกูก็ตายยิงพี่ตาพี่ตาก็ตาย
เป็นไรหรอกเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวฉันก็มาอยู่ที่ น้องห่วง
พวกเขาไปขยายอยู่แล้ว
แพ้โคตรเหี้ยเลย
มุมเดิมเลยดิ
เออว่ะ โอ้โห
อืม
สุดสองว่ะ
ข้าวเถอะ
เรียบร้อยแบจินกูโดน
ไม่โดนหรอ นั่นน่ะ
เอ้า
เรียบร้อยครับ
โอ้
เชี่ยแล้วกูไปยิงพี่ตาพี่ตามีเรื่อย
เอาก่อนเลย
<laughs>
ชิบหายแล้ว
ไม่เป็นไรน้อง ไม่เป็นไรน้อง
ไม่เป็นไรหรอก
พี่อย่าเลยพี่อย่าทำเด็กตาดำ
ไม่รู้
ไม่เป็นไรน้อง ไม่เป็นไรน้อง
<laughs> อย่าแค้น
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไร คนกันเอง
พี่ตา
ไม่เป็นไรน้อง
ฝั่งไหนตองเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอก
ช่วยด้วย
โอ้
ไอ้เหี้ย
กูใช้คน ไม่มีอะไร
headshot นั่นแหละกูโดนรับจบ
ไม่มีอะไรไม่ต้องคิดมาก
รู้สึกอยู่ๆกูก็อยากได้ยา
โอเคหมดแล้ว
เอา
จบเกม
โอ้ เกี้ย
<laughs>
แม่งเอ้ย
ขอแว่นดิสักอัน
เอา
<laughs>
พี่ตาอันตรายชิบหายเลย
เอา
ฮะ
ที่งัดอ่ะที่งัดอ่ะ
วางสี่
ว่างสีเหรอเยอะจัง โอ้ย อะไรครับเนี่ย
เอากูออกไปจากตรงนี้ที
<laughs>
โอ้โหรักหนูจังเลยเนาะ
โอ้โห จัดแบบนี้
มีแต่คนรักมา โอ้โห
เลือกที่บทแล้วอ่ะตอง
เราบอกคุณเลือดหนึ่งต้นเกมื
อ ม
หมด
สองรอบตองเลื่อนเหลือหนึ่งอะ
อืม
อืม
พักพักน้อง
เอาพักเลย
<laughs>
แก
<laughs>
แล้วแกน่าจะ
พักเลยเหรอ
กูโดนจากมึงยิงนั่นแหละ
ต้องเห็นนะ
เฮ้ยเว้นอย่าเพิ่งชัก นั่นนี่จริง นั่นนี่การันตี
อันนี้จริงเหรอ
แบบ
นั่นนี่จริง
ไหนเขาลองดูหน่อย
ไม่โดนหรอก
โดนจำได้ โอเคเลือดเหลือเท่าไหร่นะ
จริงๆไม่ได้นับกระสุน
สาม
เหลือสามใช่ปะเป็นเดี๋ยวเป็นตาหน้าเลือดหนึ่งไม่ต้องห่วง จะได้ฮิวไม่ขึ้นกัน
สัตว์
คอมโบกูมาแล้วว่ะ โอเค
จริงกูได้แค่สอง
โอเค
ก็คือคนอื่นมันออกมา
ตอนอยู่กับพี่ก่อนตอนนี้เป็นอยากเล่นหนึ่งว่ะ
ห่วย ใครเริ่มเนี่ยเริ่มจากพี่ตาเหรอ
ไม่รู้อ่ะ อ๋อ
โอ้ย ไอ้เหี้ย
อย่าไปเล่นอย่าไปเล่นกับพี่ตาอย่าไปเล่นกับพี่ตาไม่เอา
แล้วมันเริ่มจากฟางได้ไง
ก็ โอ้โห
มันมี
เกินไปเกินไป
อะไรเหรอสีแดง
เกินไป
ยิง ถ้าออกไป
เกินไ
ห้า
สอง
ห้าแล้วยิงไป
ป
ออกไปสาม
กี่นัดนะ ออกไปสามหรือสองปะ
ยิงไปหนึ่งออกไปหนึ่งแล้วก็ออกไปสาม
แหมตอนนี้เหลือนิดเดียวแล้วไม่ต้องคิดเยอะ
อ่ะยิงกูเหอะ
เออ
ไอ้สัตว์ยิงกูเหอะ
โอ้
ดีนะกูไม่มีขวดเลือดจะได้ไม่ต้องเสียดาย
มา
ไอ้สัตว์เลย กูก็เสียดาย ขอกินเล่นๆก็ได้ <laughs> เอาไอ้เหี้ย
เอาไงใครอยากจบเกมตานี้ ใครอยากดูหรือว่าอยากอยู่กันต่อ
มึงอย่าให้พี่ตาใช้ของเขานะเว้ย
อะไรอ่ะ <laughs>
ไม่มีสิ
คอมโบจัดอ่ะ
เออการันตีนี่ การันตีมากเลย แต่ยังก่อน ยังไม่ยิงก่อน
อืม
<laughs>
เมื่อกี้
อ๋อ
เมื่อกี้จบที่ตองใช่ปะ มันเป็นเริ่มที่พี่ตา
ทำอะไรดีอ่ะ
แหมทีนึงทีเนี้ยอยากให้ยากูจังเลยนะ
มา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 
สดสองว่างว่างสี่ โห
ใจมืออีกเอาอะไรนะ
เนี่ยเก็บใครก็การันตีแล้วเนี่ย
เป็น
หันครึ่งไหม โอ้ยกินน้ำเล่น
ตัวว่าตัวว่าตัวว่าตัวตัว
คอแห้ง ดีดปอกเปล่าออก
โอ้โห เกาะบัง จาบูเห็นแต่เยี่ยเบสแกมา
เออนั่นแหละกูก็เห็นเหมือนกัน
หรือมันแก้ผ้าจริงๆวะ
ไม่รู้
มึงก็ไม่มีเสื้อผ้าก็ไม่มีผมเหมือนกัน
เออมึงก็ไม่มีผม
แต่จะให้แบบว่ารู้ก่อนเนอะ
หัวโล้นๆเลยอ่ะ
มาเลยลงมาลงมาเลย ตายตายไป ดีมาก จะได้ไปทำอย่างอื่น
หนาไปด้วยนะดูแพ้ดิ
แต่ส้นตีนมาก
ต้องเป็นชักแม็กเลย ดำ
ใช้หมดแล้วไม่มีอะไรให้เสียแล้วเว้ย
โอ้ยตึง โอ้ย ไม่เสียด้วย ไม่ตายด้วย
เฮ้ย ต้องเหลืออีกนัดเดียว
โอ้ยก่อน โอ้ย
เรามาจบเกมนี้กันเถอะ
<laughs> โอ้ย กระสุนเปล่า
เออเปล่าหมดแล้ว สัตว์เอ้ย ไม่กูก็มึงไม่กูก็ใครสักคนหนึ่งแหละ เริ่มที่ใครอีกอะเริ่มที่ตองวะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
อื้อหือ
ออกมาแล้วครับเพื่อน
หือ
อืม มีกี่อันนะ
สาม
มีสาม
ไม่มีหรอก
ตายแน่เลยว่ะ
ขออนุญาต
อืมนั่นแหละ
ขออนุญาตนะครับ
พี่ไม่หิวน้ำบ้างเหรอ นั่นน่ะมีตั้งสี่กระปุกอ่ะพี่ไม่ลองกินบ้างเหรอ
ไม่เป็นไรครับผม
โอ้จบแล้วกู
หนึ่งนัดเดียวใช่ปะ พี่วันนัดนี้โล่ง
<laughs>
<laughs> พี่วันนัดนี้โล่งว่ะ <laughs>
โอ้โห
แล้วพี่วันนี่นัดนี้โล่งเหมือนกัน
ขอให้ไอ้จริงออกเถอะ
<laughs> จบแล้วไอ้เหี้ย แม่ง จบแล้ว
พี่เขาเรียกว่าความเท่าเทียมเฮ้ย
จบแล้วจบแล้ว รอบ7แว่นแว่น
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหได้ที่ไม่ตายก็สวยดิ
เดินเข้ามากินเปล่าก็ไม่ได้
ลาก่อน
ยัง เช็คก่อน
แหมมายงมายางหนูการันตีตายพี่
จริงเหรอไม่รู้เลย
อืมเลือดเยอะขนาดนั้น
อะไรนะจำได้ว่ามีกระสุนเปล่าอยู่เกียนนะ2 อัน <laughs> ครบแล้ว
อืม
โอ้โห
อะแจกมา
หมดแล้ว
โอ้โหมีอันเดียว
<laughs> หมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห
จบละ
เออ
เมื่อกี้ตองได้เงินเท่าไหร่นะ
อันนี้ถ้าเก็บหมดได้เงินมาเท่าไหร่นี่
1,850
ถ้าเก็บหมดนี่
เก็บหมดเราไม่แน่ใจ
เท่าไหร่วะ ตังค์ขึ้นตรงไหน
ข้างล่าง
ไม่ไหนเดี๋ยวมันขึ้นด้านหน้า
ฮะ1,700เองเหรอ อะไรวะ น้อยกว่าตองอีก1745
<laughs>
ทำไมวะ